สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นรีวิวนะครับ เมื่อกี้จากที่เมื่อกี้แกะ แบตโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้เป็นของ ยี่ห้อ Acer Aspire ว่ะ นะครับ แกะตอนแรกมาก็ นี่ครับ แบตมาในสภาพในแพ็กเกจที่ ปิดฝามานะครับ ฝามาแบบนี้ นี่ครับ ฝามาลักษณะนี้ นะครับ ก็ของ Acer นี้ค่อนข้างแกะง่ายมากๆไม่ได้ยากอะไร นะครับ นี่ไขควงอันเดียว ย้ำนะครับไขควงอันเดียวเลย ครับถึงผมก็ แงะ มันจะเป็นรอยต่อ เห็นไหม นิดเดียว แงะค่อยๆแงะเปิดโป๊ะแงะเรื่อยๆโป๊ะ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 มันจะโป๊ะขึ้นมาเลยนะครับรอบๆ โอ้ยโทษทีหวัดกิน เปิดขึ้นมา ก็ภายในก็จะเจอแบต เตอรี่นะครับเป็นถ่านนะครับถ่านของ สีฟ้านี่ ไม่แน่ใจว่าซันโยหรือเปล่านะครับ 18650 นะครับจำนวน 6 ก้อนเรียงกันแถวยาวมานะครับ เรียงก้อนกันมา ซึ่งแกะมาได้แล้วนะครับก็มีการต่อวงจรด้วย ตัว แผ่นน่าจะเป็นแผ่นซิงค์ตัวนี้ นะครับเชื่อมหัวไว้ อาร์คหัวไว้ก็ไม่มีอะไรมากง่ายๆ เอาคีม นะครับมันจะแตะอยู่ที่หัวนี้นิดนึง คีม แบบเนี้ย หรือยังไงก็ได้เป็นคีมแล้วก็ดึงออกปึ๊ดเลย นะครับพอดึงออกมันจะมีรอยอาร์คค้างเหลืออยู่หน่อยนึง นะครับทั้งสองด้านก็ดึงออกให้หมดเลย เราก็จะได้แบต แบบนี้มา มีอันนี้มันอยู่ชิดกับขอบแล้วก็รู้สึกจะทากาวไว้นะครับก็เลย พลาสติกที่ห่อไว้ก็เลยแตกนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้ครับ แกะมาแล้ว เดี๋ยวจะลอง วัดไฟดูนะครับว่า มันจะ เหลือไฟกันเท่าไหร่มีไฟเหลือไหม ลอง ก้อนนี้ก่อนนะครับก็ แตะดู อันนี้มันขึ้นไปที่ 2.52 2.52 โวลต์นะครับ ถูกต้องไหมใช่ 2.52 โวลต์ ตอนนี้ ขึ้นไปที่ 0.03 ก้อนนี้น่าจะเสียซะแล้วมั้งครับ อันนี้แยกไว้ก่อน ส่วน อันนี้ อันนี้อยู่ที่ 2.42 โวลต์นะครับ ส่วนอันนี้อยู่ 2.52 โวลต์ แต่ละ 3 นะครับ อันนี้อยู่ 2.447 47 โวลต์ ส่วนก้อนนี้ เหลือ 0.06 ประมาณ 0.08 6 ถึง 8 นะครับ ประมาณนี้ ก็ จากการสันนิษฐานแบบงูๆปลาๆไอ้ก้อนที่ไฟเหลือน้อยนี่ก็น่าจะเป็นก้อนที่เสื่อมหรือเสียไม่สามารถเก็บไฟได้ แต่ยังไงเดี๋ยวเราต้องมาลองชาร์จดูอีกทีนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือได้ ก้อนที่มีไฟเหลือเนี่ย 2.5 ถึง 2.8 เนี่ยประมาณ 4 ก้อน ก็เดี๋ยวคงต้องลองชาร์จไฟดูก่อนนะครับว่าเข้าหรือเปล่า แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาสรุป ให้ทราบกันอีกที สำหรับการแกะ แบตโน้ตบุ๊กในวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ